ใจหาย
เจาะตาแล้วไปแล้วชุดหนึ่ง
โอ้น้องเมียเรา เฝ้ามองทุกเช้าทุกค่ำคน
หกจุดศูนย์ศูนย์เนาะก็ธรรมดาหกจุด
อื่นมา
สามเนาะ
เหยียบย่ำสุดช้ำหัวใจเหลือแสน
เจาะตาออกให้ตาตื้นๆนี่คือหาหุ่นเครื่องครับ เนาะหกจุดศูนย์ศูนย์ บ่มีสว่านแท่นครับก็คือใส่สว่านเอ่อมือเจาะ
กอดเธอก่อนคำ ที่พี่อายห่วงแหนเจ้าคงเจ็บ คงแค้น แม่นไผสั่งมากล้าทำย่ำยี
อ่า นี่หกจุดศูนย์หนึ่ง
สงสาร
ก็ซ้ำหกซ้ำกันครับ
เธอจังอยากไปนั่งไกลไกล
ชุดที่สอง
เอาผ้าเช็ดน้ำตา แต่เกรงใจ
หกจุดศูนย์สอง
ผู้เป็น พี่ อยู่ร่วมชายคาเห็น กันมาก็หลายปี
หกจุดศูนย์สาม เนาะ
ไม่เคยคิดเรื่องอื่นสักที
นี่ห้า
แต่เมียดันตี
ห้าแล้วเนาะแล้วผมสิกระปรับสองลูกนี่ให้มันเหลืออยู่ซ้ำกันกับลูกนี่เนาะก็ห้าห้าจุดเก้าเจ็ดเนาะส่วนนี้ก็คือ
ไม่เข้าใจ ศูนย์เดศูนย์แห่ง ความหักความแพง มาเสียท่า
คงน้ำหนักไว้หก
น้ำตาไหล อาบหน้า
จุดศูนย์ศูนย์
ที่ทน
ส่วนนี้ก็คือห้าหุ่นครึ่งซ้ำกันก็สิมันเหลือ
ดู อยู่ไม่ไหว
สองเม็ดเนี่ยก็ให้มัน
อยากรู้จริงนะ
หนักซ้ำกันกับเม็ดนี้ครับผม
ว่าผู้ชายคนนั้น
ก็สิเล่มตามันออกเออให้มันทอๆกันครับ
เป็นใคร ที่ทำให้น้องร้องไห้
ทอท่าปะ <laughs> เออ
เพื่อยามหัวใจพี่อาย
เริ่มจากตาเยียวครับผม ตาสอง ก็ว่ามีสวรรค์แท่นนั่นเด้ คันมีสวรรค์แท่นมันก็โอเคอยู่ แต่ กับผมถนัดสวรรค์มือนะ
ศูนย์เดศูนย์แห่งความหักความแพง
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดหลายก็เฮ็ดได้เอ่อก็มีคน
ต้องมาเสียท่า น้ำตาไหล
ก็บอก
อาบหน้า
เฮ็ดให้ก็จังค่อยเฮ็ดแม่ก็บ่
ที่ทน ดู อยู่ไม่ไหว
คันบ่ได้เฮ็ดผมก็หาเหรียญไฮโล กับผมบ่แม่นร้านขายอันนี้
อยากรู้จริงนะ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
อันนี้ก็ก็ดีกว่า
ที่ทำให้น้องร้องไห้
ดีกว่าอยู่ซื่อๆเพิ่นบอกเฮ็ดให้เบิดก็เฮ็ด
เพื่อยามหัวใจ พี่อายแท้นอ
บ่เพิ่นบ่บอกก็หาเล่นเนี่ยก็ ก็เป็นจังซั่นแหม ก็บ่แม่นว่าอยู่ร้าน แล้วก็นั่งถ้าขายซื้อแม่ก็คือหาเหรียญไฮโล หม้องใดมีเหรียญก็ไป ศูนย์เดศูนย์แห่งความหักความแพงจะมาเสียท่า ขายยาอีกแล้ว ก็คือเจาะแล้วรอบนึงแล้วก็มาเล็ม ใจเย็นๆจังซี่แหละ ทาสีไว้ให้มันแห้งจะค่อย เน็บเข้าไปบัดนี้ปิดตาเห็นไหมล่ะก็กลายเป็นโซดาตานิ่ม
เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงรา
นั่น หกจุดศูนย์สามเนาะ ยังบ่ทันได้เหลือหาคือยังลูกนี้เนาะนี่หาเก้าเจ็ดเนาะ
นี้สิ้นนา สุดอาความห
คอยเล่มไปอีกครับเริ่มัจากตาเอี้ยวอีกคือเก่า
วใจอา วรณ์
ก็มันก็เฮ็ดจังซี่แหม
หมอนใบเก่า
เมื่อยก็เศร้า
เจ้านั้นเคยหนุนกอด
เออบ่มีผู้ใดบังคับแม่
บัดนี้ไม่งามงอนเขาจรนี้จางจากไป
ผมจะเน้นแต่ตาที่ผมเหน็บอุปกรณ์ลงไปเนาะส่วนมาก
บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงข้าง
เน้น
ผมผ้าคลายมา
ตาที่ผมต้องการสิเหน็บ
ให้นางคิดถึงเรือนร่างแทบขาด
ง่ายบ่วิธีทำก็อยากแต่งเอาก็ก็เบิ่งเอาเด้อครับสาขาเบิ่งเอาครับ
เจ้า จากพี่ ทิ้งไว้แต่รอยอาลัย ตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหมใครผู้
รู้ไหม ใจปวดละทม
คนเอ่ยคนรักเคยนอนร่วมห้อง
ให้นอนลมห้อง
เหลือภาพความหลังให้มองสุดมนมองคร่ำครวญระทม หรือพบรักใหม่ ลืมเราผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลม
ตอมตม
ตรอมตรมต้องขาดใจ ตาย
งานเหลือ หกจุดศูนย์หนึ่งเนาะ
จงคืนกลับมาสู่รังรักเรา
ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็สิเลี่ยมไปเรื่อยๆก็นี่ก็คือให้รู้จักวิธีก็ว่า
ที่นั้นต้องการ เฝ้าห้องนอนหมอนเก่า
เฮ็ดนั่นซื่อๆเนาะก็ธรรมดามีสว่านแท่นเจาะลงเจาะลงก็
ที่เคยเอนกา ย ให้มันเหมือนเดิม
ปรับ ให้มันอ่าลึกเท่าไหร่ให้มันั
เป็นสุข ที่ร กของ
อ่าลึกส่ำกันหมดเจาะลงไปน้ำหนักมันก็เพียงกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่แต่ผมบ่มีนั่นเห็นเนาะก็คือก็ลดเหลือ
อาจนางเคียงกาย
หกศูนย์ศูนย์ เนาะ ก็ซ้ำกันกับอ่าสามเมตรนั่นแล้วอันนี้ นี่ก็ หกจุดศูนย์ศูนย์ บางที่ผมก็เอาซ้ำนี่เลยก็คือ หนักซ้ำกันสองเมตรเบาเมตรหนึ่งก็กลายเป็น เขาว่า มันเป็นอ่าสิบเอ็ดเป็นคู่แปลงสนะก็ส้ม ส้มเขาวิจารณ์ดอกว่าแต่ว่าผมไม่รู้ดอกเดี๋ยวก็รู้ย่ำเห็นแล้วครับผมผ่านไปครับคลิปนี้วิธีทำของโซดาตานิ่ม